เขาเรียกอะไรนี่ เอื้อยเฮ็ดหยังน้อ
ขุดมัน5 นาที
อีหยังคือมัน5 นาที
คล้ายๆมันสำปะหลังแต่มันสิแซ่บกว่า
เหนียวกว่า
เหนียวกว่าแล้ว เวลาไปต้มไปทำอะไรก็แค่5 นาที
โอ้สุกเร็ว เห็นเด้อค่ะลำต้นมันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง เขาเรียกว่ามัน5 นาที คล้ายๆมันสับปะหลังค่ะ แต่ว่ามันสิเร็วกว่าเพิ่นว่าต้มสุกเร็วแล้วก็จะเหนียวกว่า เนาะค่ะแต่ว่าภาคอื่นบ่เอิ้นว่า บ่รู้ว่าเอิ้นว่าอิหยังนะคะ นี่ค่ะ เห็นหัวมันแล้วค่ะ
มันก็เป็นมัน5 นาทีมันสำปะหลัง มัน5 นาทีต่างหากสำปะหลังต่างหาก
เจอแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะนี่ลักษณะของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอเค เจอแล้วค่ะ เอาโชว์ขึ้นมาหน่อย นี่ค่ะ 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 นี่แหละค่ะนี่ค่ะคือมัน5 นาทีเนาะค่ะ เหมือนมันสับปะหลังเนาะค่ะ เจออีกแล้วค่ะหัวมันขอดูลักษณะหน่อย นี่ค่ะ เอาฮะอันนี้ค่ะ
หัวใหญ่มาก อ่อน
ดูดิ เอาดูดิ เออว่าง นี่เดี๋ยวค่ะนี่ค่ะ
เจ้า ได้อยู่
หัวใหญ่ๆเดี๋ยวค่ะ ใหญ่ ไปต้ม คือมันสับปะหลังเลยค่ะเวลาต้ม แต่ว่ามันสุกเร็ว
มันจะอร่อยกว่า
มันก็เหนียว อร่อยกว่าเหนียว อร่อยกว่า มันจะเหนียวเหนียว แซ่บๆตามเพื่อนไปค่ะ ไปหาขุดมัน <laughs> ได้การได้คนขุดมันก็ได้ ตามคนไปหาขุดมันนะคะ นี่ค่ะ แบบสิเกิดแบบนี้เนาะค่ะ
นี่ไง เห็นไหม นี่ไงนี่ไง
นี่ค่ะ
เนี่ย
เย็นเดะ
มันปีนี้
นี่ ย่างไปย่างมาไปเห็นไข่ค่ะ เห็นไข่ค่ะหนึ่งลูก โอ้ย ผู้ใดมาลืมไข่ไว้นะนี่ พี่น้อง ไก่ยาย ไก่ยายมาทิ่มไข่ไว้หน่วยหนึ่ง เห็นไข่ ลูกเจี๊ยบเพิ่งคลอดค่ะ น่ารัก น่ารัก คือตาแพง ตาแพงค่ะ น่ารักมากเลย